สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเคารพรักทุกท่าน อ้าวอ้าวอ้าวอึกอ้าว พังพังของเขาพัง มาพี่ มานี่มานี่โอ้โอ้โอ้เนี่ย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  โอ้ ดูเบิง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  โอ้ สวัสดียามเย็นครับผมตอนเย็นเย็น ใกล้เวลาจะกลับบ้านอึกจะลงอาบน้ำแล้วกินหญ้าอยู่ดีลงไปในน้ำแล้วไปแล้วไปแล้วจึง <coughs> โอ้ย กินน้ำกินน้ำ กอกกอก กอกบ่กอกกอกให้เต็มเต็มเด้อ กอกให้เต็มเต็มคำว่ากอกมีความหมาย อย่างไรอ่าครับแม่แม่ทุกทุกท่าน อ่าคำว่ากอก อ่าคืออะไรแม่แม่รู้จักหรือเปล่า อ่าคำว่ากอกนะครับผม คำว่ากอกนะครับผม เดี๋ยวจะมีเฉลยนะครับอ่าสำหรับคำว่ากอกอ่า นี่ แม่แม่หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับผมอ่าภาษาอ่าภาษาของช้าง อ่าของพ่อควานนะครับผมอ่าช้างทุกๆคนนะครับผม รู้จริงหรือไม่รู้จริงคำว่ากอก คำว่ากอกคำว่ากอกมันความหมายอะไร ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้แม่ๆศึกษา <laughs> เล่นน้ำแล้วกินน้ำเล่นน้ำอ่า อ่า อุน่าอุน่า อุน่า มาหักไม้แล้วไม้เขาสองอันเรียบร้อยไม้สองอัน ไม้เขาสองอัน ทำลายหมดนะครับผมมุดน้ำแล้วจะมาเล่นไม้กันละเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ต้องไปใกล้ๆครับแม่แม่ไม่ได้ไม้เขาพังหมด นะ ไม้เขาพังตลิ่งเขาพังหมด ต้องไปกำกับ นั่งเลยนะครับผม <laughs> คุมไกลหน่อย กินดินอีกแล้วกินดินอีกแล้ว กินดินอีกแล้ว แหม อึก อึก มันอีพังของเขา มันอีพังของเขา โอ้ พังทับหัวคนอ่ะคนนั่งอยู่ใต้นี่ เอ๊ะหักไปสองเสาแล้วเราอยู่เสาเดียว อืม นั่นนั่น จังไรจังไรอีกแล้ว น่านเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝากไว้ให้คิด จังหวัดน่านเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ ไปครับ โอเคครับ ยาว